สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่เอ่อค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียว ข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือคือรายงานข่าวชิ้นหนึ่งที่บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ค่อนข้างละเอียดมากครับ คือมันไม่ใช่แค่การปะทะกัน แต่ลงลึกไปถึงยุทธวิธี อารมณ์ความรู้สึกของผู้คน ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องมาสำรวจกันว่า จากมุมมองของแหล่งข้อมูลชิ้นนี้ ชัยชนะมันมีความหมายมากกว่าการยึดพื้นที่ทางกายภาพได้อย่างไร
ใช่เลยค่ะ เพราะเมื่อเราอ่านข้อมูลชุดนี้จะเห็นชัดเจนมากว่า มันมีสงครามอีกสองสนามรบซ้อนอยู่ด้วยกัน สนามรบแรกก็คือการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ ที่ธงชาติ อนุสาวรีย์หรือแม้แต่คลิปวิดีโอ กลายเป็นอาวุธสำคัญ และอีกสนามรบก็คือสงครามข่าวสาร ที่ต่างฝ่ายต่างพยายามควบคุมเรื่องเล่าหรือ narrative เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง ซึ่งมันซับซ้อนกว่าการสู้รบด้วยอาวุธมากค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดแรกที่ในรายงานพูดถึงแล้วน่าสนใจมากคือเรื่องอาวุธครับ ดูเหมือนว่าการปะทะที่ดำเนินมาถึงวันที่ สิบ เนี่ย ฝั่งกัมพูชามีการใช้อาวุธที่ไม่ธรรมดา มีการพูดถึงเขมรประดิษฐ์ ซึ่งก็คือปืน เอ็ม สิบหก ที่ดัดแปลงให้ยิงลูกระเบิดได้ แล้วก็ยังมีปืนกลที่ดูแล้วน่าจะหนักกว่า เอ็ม สิบหก หรืออาก้าทั่วไปด้วย
อืม
แต่ในรายงานก็ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างหนึ่งว่า การยิงของพวกเขาดูสเปะสปะมาก ไร้ทิศทาง เหมือนยังใช้ไม่คล่อง พออ่านตรงนี้แล้วมันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ครับ มันกำลังบอกอะไรเรา
จะบรรยายภาพแบบนี้นะคะ ในแง่หนึ่ง การนำอาวุธหนักหรืออาวุธดัดแปลงเข้ามาใช้ มันคือสัญญาณการยกระดับความขัดแย้งที่ชัดเจน จากที่อาจจะเคยเป็นการกระทบกระทั่งเล็ก ๆ น้อยๆของหน่วยลาดตระเวน มันกลายเป็นการสู้รบที่จริงจังขึ้น แต่อีกแง่หนึ่ง การที่รายงานเน้นย้ำเรื่องการยิงสเปะสปะ มันคือการสร้างภาพลักษณ์ของคู่ต่อสู้ขึ้นมาค่ะ เป็นการบอกเป็นนัยว่า ถึงแม้จะมีอาวุธที่อันตราย แต่ก็ยังขาดความเป็นมืออาชีพ ขาดระเบียบวินัย ซึ่งภาพลักษณ์นี้จะสำคัญมากเมื่อเราไปดูสิ่งที่รายงานนำเสนอในส่วนต่อไป
นั่นสิครับ เพราะพอตัดภาพมาที่ฝั่งไทยนี่ โอ้โห เหมือนหนังคนละม้วนเลย รายงานนำเสนอภาพที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มีคลิปตอนที่ทหารไทยเข้าตีในสวนยางพารา เสียงจากวิทยุสื่อสารก็ชัดเจนว่า ยึดที่หมายเรียบร้อย
ค่ะ
แต่ช็อตเด็ดที่ผมว่ามันทรงพลังมาก คือภาพในบังเกอร์ ที่มีทหารรุ่นน้องคนหนึ่ง เหมือนจะใจร้อนอยากจะยิงตอบโต้ แต่ทหารรุ่นพี่เดินเข้ามาตบไหล่เบาๆ แล้วพูดแค่คำเดียวว่า ใจเย็น แค่นั้นเลย มันเหมือนเป็นฉากสั้น ๆ ที่สรุปทุกอย่างเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะช็อตใจเย็นแค่ไม่กี่วินาที นั่นคือการทำสงครามข้อมูลข่าวสารในตัวของมันเองเลยนะ มันคือการสร้าง narrative ที่ทรงพลังมาก ถ้าเราเทียบกับภาพความโกลาหลของอีกฝ่ายที่ถูกเล่ามาก่อนหน้านี้ ภาพนี้มันคือการตอกย้ำภาพลักษณ์ของทหารไทยว่ามีความสุขุม มีวินัยและมีความเป็นมืออาชีพสูงภายใต้สถานการณ์ที่กดดันอย่างมหาศาล ในสงครามแห่งการรับรู้ ภาพแบบนี้หนึ่งภาพอาจมีค่ามากกว่า footage การรบเป็นชั่วโมงชั่วโมงด้วยซ้ำไปค่ะ
รัวครับ ซึ่งความเป็นมืออาชีพที่ว่านี้ ก็นำไปสู่ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรม และมีความสำคัญทางสัญลักษณ์มาก ๆ นั่นก็คือการยึดพื้นที่ตลาดช่องอานม้าที่อุบลราชธานี คืนมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์รายงานบรรยายภาพทหารไทยเกือบร้อยนายปักธงชาติไทย แล้วร้องเพลงชาติกันเสียงดังระหึ่มเป็นภาพที่ดูแล้วรู้สึกฮึกเหิมตามไปด้วยเลย
และนี่คือหัวใจของสงครามเชิงสัญลักษณ์ที่พูดถึงตอนต้นเลยค่ะ การยึดช่องอานม้าคืนมันไม่ใช่แค่การได้พื้นที่ตลาดคืนมา แต่มันคือการทวงคืนพื้นที่ทางจิตวิญญาณและอำนาจอธิปไตยกลับมาด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการทำลายอนุสาวรีย์ตาอุม
ใช่ ประเด็นอนุสาวรีย์นี้น่าสนใจมาก ในรายงานให้รายละเอียดว่าอนุสาวรีย์นี้ผู้นำกัมพูชาสั่งสร้างไว้ เป็นรูปปั้นขี่ม้าถือหอกชี้มาทางฝั่งไทย ซึ่งก็ชัดเจนว่าเป็นการแสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตร ถ้ามองในมุมการทหารอย่างเดียว การไปทุบรูปปั้นทิ้ง มันอาจจะดูไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่ในแง่จิตวิทยานี่คงเป็นเรื่องใหญ่มากใช่ไหมครับ
ใหญ่มากค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันเหมือนการที่เราบุกไปถึงสนามของทีมคู่แข่ง แล้วดึงธงของเขาลงมา แล้วเอาธงเราขึ้นไปแทน การกระทำทางกายภาพอาจจะเล็กน้อย แต่ข้อความที่ส่งออกไปมันทรงพลังมหาศาล รายงานระบุว่าเดิมทีพื้นที่ตรงนี้ไทยผ่อนปรนให้เป็นเขตการค้า แต่ฝ่ายกัมพูชากลับละเมิดข้อตกลง ด้วยการสร้างหมู่บ้านแล้วก็อนุสาวรีย์นี้ขึ้นมา ดังนั้นการที่ทหารไทยเข้าไปรื้อถอนจนราบเป็นหน้ากลอง โดยใช้คำว่ารื้อถล่มให้ไม่เหลือเป็นเสี้ยนหนาม มันจึงไม่ใช่แค่การทำลายวัตถุ แต่เป็นการลบสัญลักษณ์แห่งการท้าทายนั้นทิ้งไป และประกาศอย่างชัดเจนว่าใครคือผู้มีอำนาจอธิปไตยในพื้นที่นี้
ในรายงานมีเกร็ดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจด้วยนะครับว่า ก่อนที่ทหารไทยจะเข้าไปถึง ทหารกัมพูชายิงปืนใหญ่พลาดไปโดนอนุสาวรีย์ของตัวเองเสียหายไปส่วนหนึ่งก่อนแล้ว พอทหารไทยเข้าพื้นที่ได้ ก็เลยใช้รถแบ็คโฮจัดการซ้ำจนไม่เหลือซาก
ใช่ค่ะ มันยิ่งไปตอกย้ำภาพความ จะว่าไร้ประสิทธิภาพก็ได้นะคะของอีกฝ่าย กับความเด็ดขาดของฝ่ายเราเข้าไปอีก
ถูกต้องครับ ทุกรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ถูกนำมาร้อยเรียงเพื่อเสริมสร้างเรื่องเล่าหลักให้แข็งแกร่งขึ้น การกระทำของฝ่ายไทยจึงถูกวางกรอบให้เป็นการตอบโต้ที่สมเหตุสมผลต่อการยั่วยุ
ต่อการละเมิดข้อตกลงก่อนหน้านี้ค่ะ
เอาล่ะ พอสงครามในสนามรบจริงดูเหมือนจะมีความคืบหน้าไปในทิศทางนี้ มันก็มีการต่อสู้อีกสมรภูมิหนึ่งที่ดุเดือดไม่แพ้กันก็คือโลกออนไลน์ แหล่งข่าวที่เรามีระบุว่ามีเพจของกัมพูชาเอาคลิปทหารไทยร้องเพลงชาติที่ช่องอานามาไปโพสต์ แล้วบอกว่าเป็น fake news บอกว่าเป็นภาพที่สร้างจาก เอ ไอ
อือหือ มาตรฐานของการทำสงครามข้อมูลข่าวสารในยุคนี้เลยค่ะ เมื่อไม่สามารถโต้แย้งความจริงในสนามรบได้ ก็ต้องทำลายความน่าเชื่อถือของหลักฐานนั้นเสีย การอ้างว่าเป็นภาพปลอมหรือสร้างจาก เอ ไอ เป็นยุทธวิธีที่ง่ายและได้ผลในการสร้างความสับสน และก็พยายามลดทอนชัยชนะของอีกฝ่ายในสายตาชาวโลก
ซึ่งในรายงานก็พยายามแก้เกมด้วยการนำเสนอภาพจากมุมอื่นๆ เช่น ภาพการยึดปราสาทตาควายได้ เพื่อมายืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงไม่ได้มีการตัดต่อ แต่สิ่งที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกได้ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่ภาพจากกองทัพ แต่เป็นเสียงจากชาวบ้านในพื้นที่เอง มีบทสัมภาษณ์หนึ่งที่ชาวบ้านดีใจจนร้องไห้แล้วพูดว่า มันเจ็บปวดมานานแล้วครับ ทั้ง สี่สิบ กว่าปี การได้พื้นที่คืนมามันเหมือนเป็นของขวัญสำหรับเขาเลย
การใส่เสียงของประชาชนเข้ามาในเรื่องเล่านี้สำคัญมากค่ะ มันเปลี่ยนสถานะของความขัดแย้งจากเรื่องของทหารสองฝ่าย ให้กลายเป็นเรื่องของชาติที่ทุกคนมีความรู้สึกร่วม มันทำให้การปฏิบัติการของกองทัพ มีความชอบธรรมในเชิงอารมณ์มากขึ้น ไม่ใช่แค่ในเชิงยุทธศาสตร์ และการที่แหล่งข้อมูลเลือกจะใส่ทั้งความดีใจของชาวบ้าน ควบคู่ไปกับการย้ำว่าชัยชนะนี้ต้องแลกมาด้วยชีวิตทหารสี่นาย ก็เป็นการสร้างเรื่องเล่าที่มีมิติ มีทั้งความภาคภูมิใจและราคาที่ต้องจ่ายไปพร้อม ๆ กันค่ะ
แล้วการตอบโต้มันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การยึดพื้นที่คืนนะครับ รายงานยังพูดถึงปฏิบัติการที่หนักหน่วงกว่านั้นอีก ทั้งการใช้ปืนใหญ่ยิงทำลายรูปปั้นม้าทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองพลทหารเขมรในเวลาแค่ สาม วินาที และที่ดูจะเป็นการยกระดับครั้งใหญ่คือการใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก บินไปทิ้งระเบิดถล่มคาสิโนกับบ้านหลังคาสีแดงในฝั่งกัมพูชา ซึ่งระบุว่าเป็นฐานบัญชาการโดรนและที่ซ่อนอาวุธ
การใช้ เอฟ สิบหก นี่คือการส่งสารที่ชัดเจนมากค่ะ มันคือการแสดงแสนยานุภาพทางเทคโนโลยีที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด และการเลือกเป้าหมายที่ไม่ใช่แค่ค่ายทหารตามแนวชายแดน แต่เป็นคาสิโนหรือบ้านพักรับรองแขกที่ถูกระบุว่าเป็นศูนย์บัญชาการ มันคือการประกาศว่าเราไม่ได้โจมตีแค่ทหารแนวหน้า แต่เราสามารถโจมตีเข้าไปถึงศูนย์กลางการสั่งการได้ นี่เป็นการยกระดับทางจิตวิทยาที่รุนแรงมาก เป็นการบอกว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัย
พอเรื่องราวในสมรภูมิจริงและสมรภูมิออนไลน์เข้มข้นขนาดนี้ มันก็มีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากเกิดขึ้นมาพร้อมกัน คือบทบาทของอินฟลูเอนเซอร์ครับ ในรายงานพูดถึงคนหนึ่งที่ชื่อต้นหลิว ที่ออกมาทำคลิปในลักษณะเป็นเพลง ตอบโต้แล้วก็เหน็บแนมฝ่ายกัมพูชาแบบถึงพริกถึงขิงเลย
อ๋อค่ะ
มีการพูดถึงเรื่องเอาปืนกลไปสู้กับ เอฟ สิบหก แล้วก็ชื่นชมความสามัคคีของคนไทยที่สนับสนุนทหาร เธอกลายเป็นเหมือนกระบอกเสียงภาคประชาชน ที่พูดในสิ่งที่หลายคนอาจจะคิดอยู่ในใจ
การเข้ามามีบทบาทของอินฟลูเอนเซอร์ในความขัดแย้งระหว่างประเทศเป็นปรากฏการณ์ของยุคนี้จริง ๆ ค่ะ โซเชียลมีเดียได้กลายเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิรบทางความคิด ที่ซึ่งความรู้สึกโกรธแค้น ความอัดอั้นตันใจ และความรักชาติของประชาชน ถูกนำมาแปรสภาพเป็น viral content ที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว คนเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางอารมณ์ และช่วยตอกย้ำเรื่องเล่าหลักของฝั่งตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในหมู่ประชาชนทั่วไป ซึ่งบางครั้งอาจจะเข้าถึงและมีประสิทธิภาพมากกว่าสื่อของทางการด้วยซ้ำ
โดยเฉพาะคำพูดที่เธอนำมาใช้ที่ในรายงานอ้างถึงคือสาแก่ใจอีช้อยนะ มันสะท้อนความรู้สึกอัดอั้นที่ถูกปลดปล่อยออกมาได้ชัดเจนมาก เหมือนกับว่านี่คือสิ่งที่คนอยากเห็น อยากให้เกิดขึ้นมานานแล้ว
ใช่ค่ะ มันคือความรู้สึกร่วมทางอารมณ์ หรือ catharsis ที่ผู้คนรู้สึกว่าในที่สุดก็ได้มีการตอบโต้อย่างสาสม หลังจากที่รู้สึกว่าถูกเย้ายุหรือถูกเอาเปรียบมานาน อินฟลูเอนเซอร์คนนี้ก็แค่ไปหยิบเอาความรู้สึกนั้นมาขยายเสียงให้ดังขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
เอาละครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งการสู้รบจริง การชิงพื้นที่ทางสัญลักษณ์ สงครามข่าวสาร ไปจนถึงบทบาทของอินฟลูเอนเซอร์ สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราครับ จากข้อมูลที่เราสำรวจกันมา ความขัดแย้งครั้งนี้ มันเป็นมากกว่าการรบเพื่อแย่งดินแดนจริง ๆ
แน่นอนค่ะ เรื่องเล่าที่ถูกนำเสนอผ่านแหล่งข้อมูลนี้ทั้งหมด ถ้าจะสรุปให้เหลือแก่นเดียว มันคือเรื่องราวของทวงคืนสิ่งที่ชอบธรรมค่ะ โดยมีการสร้างภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก ระหว่างพวกเขาที่ถูกนำเสนอว่ายั่วยุ ละเมิดข้อตกลง และไร้ประสิทธิภาพ กับพวกเราที่มีความเป็นมืออาชีพ มีวินัย ประสบความสำเร็จในทางยุทธศาสตร์ และที่สำคัญคือได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นจากประชาชนในชาติ ทุกองค์ประกอบที่เราคุยกันมา ถูกใช้เพื่อเสริมสร้างเรื่องเล่านี้ให้แข็งแกร่งที่สุด
ภาพที่แหล่งข้อมูลฉายออกมาคือภาพแห่งชัยชนะที่สมบูรณ์ ทั้งในแง่การทหาร ในแง่จิตวิทยา และในแง่การได้รับการยอมรับจากคนในชาติเอง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายเอาไว้ครับ รายงานข่าวที่เรานำมาเจาะลึกกันนี้ เน้นย้ำชัยชนะของฝ่ายไทย และการทำลายสัญลักษณ์ของฝ่ายตรงข้ามเป็นหลัก ในความขัดแย้งที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความภาคภูมิใจในชาติ และบาดแผลทางประวัติศาสตร์อย่างเข้มข้นแบบนี้คำว่าชัยชนะที่แท้จริงหน้าตาเป็นยังไง และจะเกิดอะไรขึ้นในวันรุ่งขึ้น หลังจากที่เสียงปืนสงบลง เราจะป้องกันไม่ให้เสี้ยนหนามชิ้นใหม่เกิดขึ้นมาอีกในอนาคตได้อย่างไร